เห็นอยู่เหมือนกันแล้วแบบว่าเอ้ย
ตอนนี้เพจ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ยังไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปสู่กระบวนการของ
ครับครับเดิน
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมาก
ผู้ใหญ่ครับโอเคครับ
เดินครับเดินครับ
ครับ
เปิดเปิดท้ายเขาแวก
แม่โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ขั้นตอนวันนี้ทำอะไรบ้าง
ก็ก็คงแม่คงศาลนัดไต่สวนฮะก็คงให้ให้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
แม่ประนอมแถลงข้อจริงกับศาล
แล้วแล้วตอนนี้คุณแม่กลับไปอยู่ที่บ้านยังคะ
เวลาค่ะไม่ได้กลับค่ะ
ตอนตอนนี้ยังไม่ได้กลับอะค่ะ
ไม่ได้กลับค่ะ
แล้วแต่ว่าถ้าถ้าถ้าคุยกับคุณสิริพรนี่ก็ก็คือยังคุยได้ใช่ไหมคะ
ครับแม่พร้อมนะครับเชิญมาทางยี่สิบเอ็ดนะครับมาทางยี่สิบเอ็ดนะครับเลี้ยวเลี้ยวขวาเลยนะครับ กล้อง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 พอแล้วนะครับห้ามนะครับ
โอเคให้มันเข้าคุก
กล้องห้ามนะครับกล้องห้ามนะครับ